สวัสดีครับ ผมปั๊บ Potato นะครับเอ่อผมเป็นเอ่อศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ คณะนิเทศศาสตร์ สาขาวิชาการโฆษณานะครับวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยไม่ใช่แค่สอนเอ่อให้เราเอ่อตั้งใจเรียนอย่างเดียวที่สำคัญคือจิตสำนึกที่ดีต่อสังคมนะครับเอ่อจบไปก็จะได้เป็นคนดีของสังคมด้วย
ใครที่อยากจะมาเรียนที่หอการค้านะคะ พี่ก็มีข้อแนะนำหนึ่งอย่างนั่นก็คือให้น้องๆ บริหารเวลาให้ดี ไม่ว่าจะเป็นเวลาเรียนหรือว่าเวลาเที่ยวกับเพื่อนนะคะ
ที่นี่เนี่ยมีทั้งความอบอุ่นนะคะ แล้วก็มีการเรียนการสอนที่ เยี่ยมสุดยอดไปเลยนะคะ
นอกจากความรู้แล้วนะครับ ยังมีความอบอุ่นที่ได้นะฮะแล้วก็เรื่องของศิษย์พี่ศิษย์น้องรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ
น้องๆที่เข้ามาเรียนเพื่อบริหารธุรกิจก็เต็มที่กับการบริหาร เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเน้นเรื่องของการบริหารอยู่แล้ว ส่วนใครที่มาแบบว่าเฮ้ยโจ๊ะดึงดึงบันเทิงอย่างเดียว เต็มที่ไปเลย หอการค้าเขาก็เน้นเรื่องของบันเทิงเหมือนกันนะครับ
สำหรับน้องๆที่กำลังจะตัดสินใจนะครับเลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับพี่ก็รับรองได้ว่าน้องๆเนี่ยจะได้รับประสบการณ์ดีๆแน่นอนแล้วก็หวังว่าเราจะได้เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
สุดท้ายนี้พี่โมก็ต้องขอให้น้องๆทุกคนตั้งใจเรียนและรวมถึง ร่วมกันแต่งกายให้ถูกต้องตามระเบียบด้วยนะคะพี่โม confirm ว่าจบแน่นอนค่ะ
ขอให้สนุกกับชีวิตในมหาลัยครับ แล้วก็ไม่แน่นะครับ เราอาจจะได้มาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องก็ได้นะครับ งั้นถ้าอยากมาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเคนเนี่ยมาเจอเคนที่สนามบอลนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย